มึงนี่ล่ะ เพิ่นก็อยู่ซื่อๆเลยเพิ่นอยู่น้ำต้นมัน
สวัสดีนะทุกคนสบายดีเนาะสบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาได้แบบ <laughs> ใส่หมวกบ่แม่นหมวกเด้อทุกคนสระผมสระผมเนาะอันนี้เนาะคือมื้อนี้ตื่นมา กะบ่มีหยังหลายเนาะตื่นสายนี่จักหน่อย สายจนค่ำบ่ <laughs> บ่แม่นบ่แม่นเนาะตื่นแต่เช้าแล้วล่ะทุกคน แต่ว่าคลิปมันน่ะปล่อยช้าแหน่จักหน่อยเด้อซั้นนะ เมื่อกี้เข้าไปห้องน้องออมเนาะว่าสิเอาขยะไปถิ้ม เนี่ยทุกคนเห็นอิหยังบ่ <laughs> ลัดจังน่ะลืมกระเป๋า ลืมลืมกระเป๋า แล้วก็ ที่สำคัญ กระเป๋าเงินอยู่นี้ กระเป๋าเงินอยู่นี่ <laughs> ลืมไว้อยู่ห้องน้องออม เมื่อคืนนี้ไปรับน้องออมมาเนาะ เมื่อคืนนี่อะ ไปรับน้องออมมาแล้วก็พากันเข้าห้องนั้น ไปกินข้าวกินหยังแล้วก็เอากระเป๋าไปวางอยู่ห้องนั้นซั้นเดะ แล้วก็ปะกระเป๋าไว้ ปกติแล้วจังจะใส่เป็นแบบเป้นะเพิ่นสิใส่แบบเป้ เป้สะพายหลังเอาจั่งซี้นะ แต่ว่าไปรับหลาน ได้อันนี้ไป แล้วก็ถิ้มอันนี้ไว้อยู่ห้องน้องออม กระเป๋าเบิ่งเบิ่งสิให้สิให้เบิ่งกระเป๋าเงินละจัง ให้ดูกระเป๋าเงินละจังนะทุกคน มีแต่กระเป๋าเงินแต่พ่อบ่อยากเอาไป มีกระเป๋าเงินแล้วก็รางวัลที่หนึ่งอยู่ใบหนึ่ง <laughs> มีแต่กระเป๋าเงินอีหลี โอ้ยเนาะ มีแต่ใบใบอันนะ ใบลอตเตอรี่กับตัวจำนำ <laughs> จะแม่นคักเนาะ จริงๆล่ะมีมีหลายคนนะคอมเมนต์นะทุกคนแบบว่า อ่า เรื่อง แมวข้างบ้านเนาะ <laughs> ว่า ให้ให้ไป ถ่ายรูปไว้ไปแจ้งตำรวจ จริง ๆ แล้วเราก็ บ่ได้ทนมาแค่ช่วงนี้นะทุกคนทนมาเป็นปีสองปีแล้วนะหากขอพื้นที่จ่มแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่า จ่มข้างนอกบ่ได้เลยมาจ่มในคลิป <laughs> เนาะ จ่มข้างนอกบ่ได้ก็เลยมาจ่มในคลิปซั้นดอกทุกคน อัน คือว่า จ่มข้างนอกบ่ได้นะ ก็เลยมาจ่มอยู่ในคลิปให้ซุมเจ้าฟังซั้นดอก จริงแล้วเขาว่าสิเอาขยะไปทิ้งนะคุณ อู้ เหมือนจะมืดฝนมาเนี่ย มันจะมืดฝนนะทุกคน ข้างหลังข้างหลัง เห็นบอกว่ามันมืด มันบ่แจ้งเนาะ ทุกที่ทุกที่เลย ดื้อมาก ดื้อมาก ดื้อ ดื้อ คนมีเมฆข้างนอกเนาะ แต่ว่าร้อน ตอนนี้บ่มีแดดปานใดแต่ว่าร้อน ฝนอาจจะตก ฝนอาจจะตกได้ มีเมฆ มีเมฆหลาย มันก็เป็นปัญหาไปว่า โลกแตกนะทุกคนเนาะ เฮาก็ อันนี้อยู่ดอกแต่ว่าเฮาบ่อยากมีปัญหากับเพื่อนบ้านเนาะ เฮาบ่อยากมีปัญหากับข้างบ้าน เฮาบ่อยากมีปัญหากับเพื่อนบ้าน เดี๋ยวเอาขยะไปทิ้งก่อนนะทุกคน แล้วจะให้เบิ่งความเสียหายเนาะ <laughs> ให้เบิ่งความเสียหายว่า มีอิหยังเสียหายแหน่ ไปกันนะทุกคน โจนัสทักทายหน่อย นี่อันนี้เป็นหมาเจ้าของบ้านนะทุกคน โอ้ยอะไรมาส่งเนี่ยของใคร นายปรารถนามาอีกแล้ว นายปรารถนาแล้วก็ใครเนี่ย ชยารัตน์ <laughs> สองคนเลยนะ นะครับทิ้งขยะก่อนทุกคน เอ๊ะ มันฝนจะมานะเนี่ยมืดๆ นี่ทุกคนให้ดูนะความเสียหายเนี่ย ดู ดู เห็นไหมทุกคน ดูสิกัดขาดหมดเลย มือดีขึ้นดีก็เขาไปขี่ใส่ เหี่ยวใส่เนาะ เนี่ยเขามาเล่นเนี่ย เขามานั่งโยกอยู่นี่ เบิ้งห้อยห้อยห้อยเล็บเนาะ เห็นบ่ห้อยเล็บขาด เต็มเลยเนาะ จริงๆแล้วผ้าน่ะดีนะทุกคน อุ้ยมีหอนเหี่ยวบ่เนี่ยว่าสิเห่อให้เบิ่งแน่ ผ้าข้างในมันเป็นฟองแบบนี้นะทุกคน มันบ่ขูดรถเนาะ ดีนะ แต่ว่า เบิ่งมันขาดเลย มันจะขาดแค่ตรงกระบะเนาะ ขาดแค่ตรงกระบะ เพราะว่าแมวขึ้นไปเล่นเนาะ นะ คือเบิ่งฮอยเล็บ ฮอยเล็บนางเต็มไปเบิดเลยเนาะ แต่ว่าข้างๆน่ะมันก็ดีเห็นไหม มัน มันบ่ได้ขาด เนี่ยมันเป็นผ้าแบบนี้นะ มันจะนิ่มต่อรถเนาะ หนักอยู่เด้ออันนี้นะ หนัก น้องออมสั่งในเน็ตให้เนาะอันนี้เนาะ มันดีแหละทุกคน เอ้าอันนี้บ่ได้มัด อันนี้ปิ้วเบิ่มๆแท้ได้นี่ละจัง น่ะ ล้อก็เทิงหมาเทิงแมวเลยทุกคน บ่ได้มัดลมพัดก็ปลิว ก็จะจ่มอีกแล้ว อันตราย เนี่ยทุกคน มื้อดีคืนดีก็มาขี้ใส่นี่ มาขี้ใส่อะ ต้องมัดไว้ มัดไว้ แต่ว่า ลองเอาพริกไทยมาโรยแล้วแต่ แต่ว่า ลมพัดมันก็ไปหมดนะทุกคน ประมาณนี้นะ อันนี้น่ะ เสียไปหลายผืนแล้ว <laughs> เสียชีวิตไปหลายผืนแล้ว นี่มันผ้าอันนี้นะ นิ่มๆอะ อยู่ในรถมันก็จะบ่ บ่ขูดรถเนาะ แต่ว่าฮอยแมวนะที่สุดแล้ว อะไรโจ หืม ไปแล้วพี่น้อง ของรัดจังกับของน้องออม จริงๆแล้วมันก็มีปัญหาอยู่ดอกทุกคน แต่ว่าก็บ่อยากมีปัญหากับข้างบ้านเนาะ บ่อยากมีปัญหากับ ผู้เฒ่า <laughs> อันนี้ นี่ ได้ของมาแล้ว จริงๆแล้วฉีดแอลกอฮอล์ใส่นะทุกคน มันก็เลยเปียก มืดมาแล้ว มืดมาแล้ว ฝนอาจจะตก ฝนอาจจะตกได้ ตอนนี้ร้อนหลาย ส่งยังเนาะน้องออม วนทุกคน จริงๆแล้วมีแดดอยู่นะ แต่ว่ามืดฝน ร้อนตอนนี้นะร้อน ขอบคุณหลายคนที่แนะนำมานะคะทุกคนเนาะแล้วก็ ให้กำลังใจหลายๆคนเนาะก็นั่นแหละพี่น้อง ปล่อยให้เป็นไปตามเวรตามกรรม <laughs> เนาะ ร้อนคักเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะแต่ว่าฝนยังบ่ทันมาร้อนร้อน น้องออมสั่งอิหยังมาเนาะน้องออม เหมือนจะเป็นกางเกงกางเกงทำงานสงสัยเนาะ อันนี้จดหมายผู้บ่าวมาหาลัดตัง ร้อนร้อนทุกคนขอให้ฝนตกตอนนี้นะ ตกมาเลาะเปาะแปะเมื่อคืนนี้ตกเล่นๆแต่บ่ตกอีกเลยเนาะ ร้อนคักคนอ้วนร้อนพี่น้องไปหาพัดลมก่อน บ๊ายบายนะทุกคนเนาะแวะมาทักทายส่ำนี้เด้อเนาะไปแล้ว บ๊ายบาย